ดูนี่โคตรโชคดีเลยใครซื้อรุ่นใหม่ 2025 ตัวนี้นะ อัปเกรด QI 2 ชาร์จ iPhone ได้ 15 วัตต์ ส่วนตัวนี้รุ่นเก่า แต่ราคาเท่ากันเด๊ะเลยนะ ตัวนี้ชาร์จ iPhone 7.5 วัตต์ ต่างกันยังไงดูนี่รุ่นใหม่มันจะมีแถบแม่เหล็กเนี่ยยกนูน ตัวนี้เรียบแป้เลย เห็นเปล่านี่จะลองชาร์จกับ QI ธรรมดาให้ดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไง ชาร์จปุ๊บก็ขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วดูตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ป่ะอ่ะมาดู QI 2 อันนี้ 15 วัตต์เต็มๆสำหรับ iPhone นะ นี่เป็นไงดูหน้าจอ แล้วดูตรงนี้ครับ เด็ดนี่ เช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ power bank ได้ด้วยเห็นป่ะโอ้โห และ iPhone ที่รองรับ QI 2 ตามรูปนี้เลยครับผมเห็นป่ะ นี่ตั้งแต่ iPhone 12 ยันลงมาถึง 16 16e ไม่ได้นะ ไม่รองรับนะ QI 2 เนี่ยชาร์จได้ 7.5 วัตต์เหมือนเดิม และ eloop ew54 เวอร์ชันใหม่ QI 2 ตัวเนี้ยราคาเท่ารุ่นแรกเลยครับ ส่วนรุ่นเก่าใครยังใช้ดีอยู่ใช้ต่อไปครับ ส่วนผมทนไม่ได้ซื้อรุ่นใหม่มาละ